เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sliver and Blood นะครับผม วันนี้มาพูดถึงตัวใหม่นะครับ ว่าควรเปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับ อืม ซึ่งกิจกรรมมาใหม่มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ มีโหมดฝันร้าย มีโหมดปกติเล่นนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมาย ก็อย่าลืมมาตีด้วยนะครับ อัพของเยอะเลยอ่ะ อืม อ่ะ ตัวมาใหม่เป็นยังไงครับ ตัวมาใหม่เดี๋ยวมีขึ้นทีมให้ดูเนาะ มันเป็นทีม dot นะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนนะครับ นี่ เราต้องมีฮาติร่างล้างโลกอ่ะ แล้วก็เนี่ยตัวตามนี้เลยครับ มันต้องเป็นตัวทีม dot หมีไม่มีตัวเลยอะเลยเล่นให้ไม่ได้นะครับ ก็ถามว่าควรเปิดไหม ถ้าเกิดไม่มีทีม dot ก็ไม่ต้องไปเปิดหรอกครับ ถ้าตอนนี้จะไปเปิดจริงเอาลาเมียดีกว่าครับ ลาเมียนี่เล่นทุกคอนเทนต์เลยครับ แม้ว่าจะเป็นในส่วนของหาของระดับหกอ่า พี วี อี พี วี พี เล่นหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเปิดจริงก็เอาลาเมียดีกว่า หมายถึงว่าเป็นเพชรของเราเองนะ แต่ว่าตัวใหม่มันก็จะมีเปิดฟรีอยู่แล้วครับ นี่มีเปิดเลยแล้วกันนะ คูรูปอ้าวเฮ้ย แบบนี้ก็ อ้าว ได้เลยว่ะเฮ้ย
私はあなたの目にはどう映ってる
ไม่น่าเชื่อว่าดวงกากๆหมีมันได้เลยไงวะเนี่ย ดาคาโลนะครับ มาแล้วแม่แบบแบบมึนๆที่ลาเมียไม่เห็นเป็นอย่างนี้บ้างเลย ก็นั่นแหละครับ
塔の上から見えるのは
เก่งกับทีม dot ทีมอื่นเล่นไม่ค่อยได้อะถ้าถ้าถ้าเป็นทีม dot เราถือว่าดีครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูตัวแล้วกัน ถ้าเกิดมีตัวที่เล่นทีม dot ได้ก็ควรจัดนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้หมีใกล้จะทำสามดาวห้าตัวละครเกือบครบแล้ว ตอนนี้กี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามตัวแล้ว ถ้าเกิดไปแลกอาคาเบล่าก็สี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แต่อาคาเบล่าหมีจะไม่แลกเดี๋ยวหมีดูก่อนเปิดไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดสมมติมันไปลงฟรีดิสก่อนก็โอเคครับ หรือไปลงตัวไหนก็ได้ขอให้มันสามดาวอีกตัวหนึ่งก็จบแล้ว เราค่อยแลกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินไป เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปเล่นกิจกรรมให้ดูแล้วกัน กิจกรรมก็สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ สบายๆโหมด normal แต่โหมด hard อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แนะนำก็ไปรีห้าตัวละครที่หมีบอกอะหาห้าตัวที่หมีบอกหรือว่าจะไปรับ ไอ ดี เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกนะครับ เอ่อห้าตัวก็คือนี่ เบลล่ามันมีแจกอยู่แล้วแหละ ไม่มีปัญหาครับ ฟรีดิสแทงที่ดีที่สุด อ่ะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้จะเล่นใหม่จริงๆหมีคิดว่าตัวแรกที่คนต้องหาจริงคือลาเมีย ลาเมียจำเป็นต้องมีครับ หรือไม่ถ้าไปรับ ไอ ดี ใช่ไหมก็ไปรับ ไอ ดี แบบลาเมียสามดาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ตัวต่อไปคืออาคาเบล่าใช้ทุกคอนเทนต์ทุกทีมครับ แล้วก็เป็นในส่วนไอโอนาเป็นตัวที่วาร์ปสร้างเกาะหลักๆห้าตัวนี้ แต่ว่าไอ้นี่มีแจกอยู่แล้วไง เราก็ต้องไปหาอีกสี่ตัวให้แล้วนะครับ พอคำถามยอดฮิตเปิดกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เลือกอะไรก็ตามที่หมีบอกเนี่ยแหละ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูทีมครับ
月の啓示よ。私じゃないの。
อุ้ยมีน้องแมวมาช่วยด้วย อ่ะเราเอาไอโอนาวาร์ปมาเลยครับ นางจะสร้างเกาะทั้งปาร์ตี้อาคาเบล่าฮิลแล้วก็อะไรครับ ยังไม่ได้ใช้ท่าเลย ต่อไป step ที่ต่อไปก็คือลาเมียเราจะยิงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่านี่โหมด normal ก็เลยสบายนะครับ โหมดฝันร้ายเล่นไม่ได้ต้องรอเวลาก่อนนะครับ ประมาณนี้ ปลดล็อกเคลียร์เคลียร์ด่วนหลังชนะอ๋อแต่เกมนี้มีว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ มันแจกของเยอะมากครับ เอ่อถ้ามีเป็นช่องสีฟ้าอย่างนี้ก็เอาแทงไปใส่เลยครับ เอาฟีดิสก็ได้ นี่ แล้วก็นี่น้องเบลล่าแทงสองครับ จบเรียบร้อย ตลาดมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
私じゃないの。
จริงๆถ้า เอ้ย ไม่ต้องดีกว่า เนี่ย อ้าว ไม่โผล่มาอีกเว้ย
逆転する星。
อ้าวยังไม่มาอีก โอ้โห ลาเมียไม่ได้ยิงเลย ไม่เป็นไรครับ มันโนโม่ไง สบายๆครับ จบเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรางวัลควรแลกอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นหมีนะเปิดทีนึงครับลาเมีย จริงๆอยากได้ลาเมียซ้ำสามมากเลย แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ น้อยมีตัวอาวุธระดับสามตอนเลเวลเท่าไหร่หรอครับ อาวุธระดับสามเกมไหนครับเนี่ย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปดูให้นะครับ อาวุธระดับสาม โอ้ ของรางวัลก็มีในส่วนเปิดกาชาอย่างละสิบตัวเลยครับ ตัวแดงตัวขาว แล้วก็มีในส่วนไพ่ทาโร่เล่นลับนะครับ ของ เอ็กซ์ พี เนี่ย อันนี้หมีแนะนำนะ ถ้า ถ้าแรกอ่ะ เอาตั๋วพวกนี้ให้หมดก่อนครับ ดองไว้เลยอย่างละสิบ แล้วก็ เอ็กซ์ พี ถ้าเป็นหมีนะ อ่ะ เสร็จแล้วหมีแรกอะไรต่อ หมีแรกเนี่ยครับ ไอ้พวกของพวกนี้ที่มัน เออเราไปอัพแล้วเราได้เลเวล เอ้ย เราได้ Attack อะครับ เนี่ย เพราะว่าเราควรเน้น Attack ของลาเมียก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Attack ของลาเมียเยอะมันก็เล่นผ่านด่านง่ายหมดนะครับ
なんだ、
เนี่ย อัพพวกนี้ครับ
あなたも大したことなさそうだけど。
ไอ้พวกเนี่ยหิน หินแดงเนี่ยครับเลือดเลือดพิสุทธิ์
なぜ？
อะไรที่อัพแล้วทำให้ลาเมียได้ Attack ขึ้นทำให้หมดเลยครับ แค่นี้เอง จบเรียบร้อยสำหรับตัวใหม่นะครับ จะเปิดก็ถ้ามีทีม dot ก็เล่นเลย แต่ถ้าไม่มีทีม dot ก็แนะนำเปิดลาเมียให้สักสามดาวหมีว่าคุ้มมาเยอะอะลงในทุกคอนเทนต์นะครับประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้คนเปิดได้ตัวใหม่ทุกคน แล้วหมีเปิดได้ไงวะ ปกติหมีไม่ใช่คนดวงดีเลยนะ โคตรเกลือแห่งศตวรรษอะ นี
塔の上から見えるのは
่ น้องโอ้โหใหญ่เหลือเกิน
破滅の
อ่ะแล้วเจอกันนะครับ
週末の景色。
ไม่หรอกน้องมันเปิดฟรีอยู่แล้วไง แต่ว่าอย่างที่บอกไงคือบางคนอาจจะเอาเพชรไปทุ่มน้องก็ถ้าไม่ใช่ทีม dot ก็ไม่ต้องครับ รอเปิดฟรีไปก็ได้ แล้วก็เพชรก็ถ้าจะลงจริงไปลงเอ่อลาเมียดีกว่าครับ คุ้มกว่า อ่ะแล้วเจอกันนะครับ